รีวิวนะครับ ติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้าใน W207 นะครับ อันนี้เราติดตั้งเข้าไปแล้วแล้วก็จัดการเก็บสายนะฮะ เรียบร้อยนะครับ รถ 207 ก็เป็นรถที่ขับสนุกนะฮะพอมีคันเร่งไฟฟ้าเข้าไป เดี๋ยวไปดูนะฮะวิธีการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็มีวิธีการเซตอยู่นะฮะนี่ มี speed นะครับ ตั้งแต่เบอร์1นะฮะเบอร์1ก็เป็นรูปหอยเล็กนะฮะ หอยยิ่งใหญ่ยิ่งแรงครับ นี่เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6เบอร์7เบอร์8เบอร์9นะครับ เบอร์9นี่ก็แรง เปลี่ยนโหมด อันนี้คือ standard อันนี้คือประหยัดนะฮะ นี่เป็นรูปใบไม้ใบไม้ใหญ่ๆเนี่ยยิ่งประหยัดแต่แรงไม่แรงนะฮะ แค่นี้ก็ขับสนุกแล้วครับ เดี๋ยวลองดูตอนเราสตาร์ทนะฮะ นี่ครับ ดูนะฮะ เห็นไหมคันเร่งติดเท้าเลย อย่าคิดว่าเจ้ากล่องคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยแค่หลอกเฉยๆนะฮะ มันเข้าไปประมวลผลทำให้ ลิ้นปีกผีเสื้อทำงานไวส่งผลไปหมดนะฮะ เรื่องการฉีดจ่ายน้ำมันนะครับ แล้วก็เทอร์โบติด boost ได้ไว ติด boost ได้ไวก็ขับสนุกครับ รถมาเร็ว เร่งแล้วอัตราเร่งติดเท้าครับ เดี๋ยวผมจะคร่าวๆให้ดูนะฮะอัตราเร่งหลังจากติดคันเร่งไฟฟ้าไป ว่ามันปื๊ดมากขนาดไหนเขาเรียกว่ามันจะมีรอบให้ใช้ตลอดนะฮะกดแล้วก็มาเลยนะครับ ส่วนกล่องตัวนี้ก็ค่อนข้างเสถียรนะฮะที่ร้านก็ติดตั้งมานานนะครับ ราคาก็ไม่แพงติดได้หลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวลองดูแป๊บนึง แถมมีโหมดประหยัดด้วยนะ ไว้ใช้งาน แต่โหมดประหยัดก็ยังว่านะครับ ก็อาจจะวิ่งไม่ค่อยออกนะครับ ส่วนโหมดแบบสปอร์ตนี่แม่งก็แรงเลย เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่ ถอยหลังแรงๆแหละกดเยอะไม่ได้เลยพุ่ง <laughs> ก็ถ้าใครจะชอบเบอร์ไหนก็ปรับเอาเองได้เลยนะ อุ้ย เห็นไหมมีช่วงฮืดขึ้นไปเลยอะ พุ่งเลยครับ สนใจนะฮะกล่องคันเร่งไฟฟ้า Mercedes-Benz 207 212 หรือ Mercedes-Benz ทุกรุ่น BM ทุกรุ่น หรือว่ารถทุกรุ่นมาอาร์ทซิงเลยครับ จัดให้ครับ ขอบคุณครับ อีกทีไหมอีกทีไหม ให้ดูอัตราเร่ง พอดีพื้นที่ที่ร้านยังไม่กว้างมากนะฮะ แต่พอให้ได้ทดสอบ นะ พุ่งเลยต้องเบรกก่อน เดี๋ยวชน <laughs> ขอบคุณครับ สนใจยังไงอาร์ทอซิ่งครับ อยากวิ่งคลิกครับ ครับผม ขอบคุณครับ